สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาดนนะครับยากนำนะครับ เฮ็ดยากเฮ็ดหยังนำเขานะครับในประเพณีแห่ยักษ์ มื้อนี้ตอนเช้าว่างก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับอัปเดตงัวนะครับ นี่ครับ หลังจากฤดูแล้งบ่ได้กิน หญ้าเขียวปานใดเลยครับมีแต่ปล่อยออกมาเล็มจังซี่นะครับเล็มแล้วผมก็กลับเข้าไปกระซับต้นกล้วยให้เพิ่นกินนะครับ ซับต้นกล้วยกินมื้อละกระบะปูนหนึ่งนะครับสี่โตครับ หมอนี่ครับ หมอที่เคย ถ่ายให้เบิ่งที่ว่าบ่ได้กินนมแม่นะครับ ตอนนี้ก็โครงสร้างก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ก็สิเหลือบัดนี้ฉีดยาบำรุงนะครับบัดนี้ครบปีแล้วครับ ครบปีแล้ว นี่ครับ หมอนี่ไอ้เจ้าตัง นะครับอายุเพิ่นก็ สองปีนะครับ สองปี ว่าสิเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์บ้านๆนะครับตอนนี้ โครงสร้างเพิ่นก็ดีอยู่นะครับ เพียงแค่ช่วงนี้ครับ อาหารบ่เพียงพอแน่อัดรูปร่างเพิ่นบ่ได้นะครับ ไปก็น่าสิได้ ช่วงหน้าฝนแล้วครับสิได้กินเต็มที่ช่วงหน้าฝน นะครับ ก็อยากย้อนแสงแน่ เจ้าตังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกแม่หนึ่ง นี่ครับ แม่ เจ้ามีคุณนะครับ มีคุณนี่เป็น เอฟ หนึ่ง ครับในท้องมันนี่เป็น เอฟ สอง ก็ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้นะครับนี่ สิออกเดือนพฤษภานี่ครับอีกสองเดือนนี่ครับรอเบิ่งด้วยครับ ผสม สี่พัน ครับ ผสมแยกเพศไว้ครับออกมารอบหน้านะสิเป็นตัวเมียเลย นะครับ ฝนตกมาหนัก สองรอบนะครับ ก็เลยมีหญ้าขึ้นมาเนี่ยก็เลยให้ปล่อยเพิ่นเล็ม ปกติเราก็บ่ได้เล็มบ่ได้มีหญ้าหรอกครับผูกไว้ซื่อๆ เที่ยงก็เอาเข้ากินต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยก็ผสมหัวอาหารผสมเกลือผสมกากน้ำตาลนะครับ ในช่วงนี้ผมลดกากน้ำตาลลงนะครับผมว่ามัน ท้องเสียนะครับมันขี้ไหลผมก็เลย บ่ใส่กากน้ำตาลแล้วครับตอนนี้เหลือแต่เกลือกับไอ้ หัวอาหารนะครับ เพิ่มหัวอาหารเพิ่มโปรตีนเพิ่มสารอาหารให้เพิ่นแหน่ เพราะว่า ในต้นกล้วยมันก็คือสิบ่มีสารอาหารหยังนะครับคิดว่า จะไปปล่อยออกมาเพิ่นออกมาเลาะจักหน่อย นะครับ อันนี้เจ้ามีตังครับอายุสองปี สองปีนิดๆครับสองปีบ่ทันพอเดือนหรอกครับ อันนี้เพิ่นก็ ช่วงหนึ่งช่วงประมาณปัญหาหกเดือนก็มีปัญหานะครับป่วยป่วยอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนคือกันผมก็นึกว่าสิบ่รอดคือกัน ก็กลับมาฟื้นคืนขึ้นมาก็โอเคนะครับ กินดีรูปร่างก็โอเคอยู่ครับ เป็นลูก เป็นลูกชายของ ซี วาย นะครับ ซี วาย ห้าสามหกเฮ้ย ซี วาย ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ เป็นลูกชาย ซี วาย เห็นไกลๆหน่อยๆพุ่นหลอดๆพุ่นก็เป็น เอฟ สองพุ่นนะครับนั่น เป็นลูกชายของ เค เอฟ หกแปดพุ่นนะครับนะ บ่ธรรมดาเพียงแค่ ตอนยังน้อยบ่ได้กินนมแม่ กินนม ขวดมาแต่น้อยครับ ก็คาดว่าอีกบ่ดนนี่ก็จะฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อบำรุง ให้กล้ามเนื้อโครงสร้างเพิ่นขึ้นมานะครับแล้วก็อีกจักหกเดือนก็สิใส่อีกเทื่อหนึ่ง นะครับสิใส่ประมาณ ตั้งใจว่าสิบำรุงใส่ยาบำรุงเพิ่นอยู่ประมาณจัก สามเทื่อนะครับหลังจากนี้ไป ผมไม่อยากใส่ตอนเพิ่นอายุยังหน่อยนะครับตอนอายุห้าหกเดือนกับ ไม่จะใส่ผมยัน เล่งเพิ่นไหวโพดนะครับยันเพิ่นโซ่คือกันกับตัวนี้นะครับเพราะมันเคยเป็น ช่วงนี้ก็ประทังไปก่อน กินต้นกล้วยไปก่อน กินต้นกล้วยไปนี่ประมาณสามเดือนแล้วครับ สามเดือนแล้วให้กินต้นกล้วย บางคนก็ถามว่ากินต้นกล้วยมันเป็นยังบ่กินทุกมื้อได้บ่ ผมก็ บ่ได้มีเป็นทางวิชาการปานใดเนาะครับ ผมก็ให้กินทุกมื้อครับแต่มีผสมหัวอาหาร มื้อใดหัวอาหารขาดซื้อมาบ่ทันก็บางมื้อก็บ่ได้ใส่นะครับ หัวอาหารก็ได้มีเกลือ แต่ว่าตอนแรกนี่ต้องให้กินฟาง ทุกมื้อเด้อครับ สี่โตนี่ก็ประมาณก้อนหนึ่ง นะครับเพราะมันมันมีกากใยอาหารแหน่เนาะครับ เพราะต้นกล้วยมันก็ บ่มีกากใยนะครับมีแต่น้ำ มีผลเสียหยังแหน่บ่บ่ครับถ้าผมเบิ่งเนาะครับผมก็ มันก็มีแต่สิขี้มันบ่ค่อยเป็นก้อนปานใดนะครับขี้มันก็อยากเหลว นะครับ ขี้มันก็อยากเหลวก็เน้นทั้งฟางทั้งหยังแหละครับให้มันกิน เพราะมันเป็นก้อนแน่นะครับ ยามมื้อเช้านี่ผมก็ออกมาสิล่ะครับปล่อยไปช่วงนี้ไคแล้วครับยังมีหญ้าเขียวๆนี่ แต่ก่อนบ่มีเลยบ่มีหญ้าเขียวๆเลยครับที่แรก นี่ไคแน่มีหญ้าเขียวๆขึ้นมาแน่นะครับ ฝนมันตกหนักสองมื้อ ก็สิขึ้นไปเบิ่งหญ้าอยู่เทิงแล้วครับหญ้าอยู่เทิงผมปลูกไว้ เกือบสามไร่ เป็นหญ้าลูซี่แต่ว่าอาศัยน้ำฝนคันมีน้ำฝนนี่ก็สิพอได้ สิพอได้เกี่ยว เดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่งหญ้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งหญ้าไอ้ นี่เปียผมครับผมเฮ็ดไว้ด้นเลยบ่ได้พ้นจักเทื่อรอบนี้น่าสิได้พ้นครับก็กำลังค่อยใส่ไปเรื่อยครับกำลังขยายครับไร่หนึ่งน่าสิได้พ้นไปแล้ว ก็สิขยายไป ให้มันเต็มเบิดทุกไร่นะครับมีประมาณสี่ไร่ห้าไร่ นะครับก็สิค่อยเฮ็ดไป ผมก็ ถ่ายลงก็บ่ได้มีหยังเป็นชิ้นเป็นอันดอกครับบ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวดอกครับเว้าไปมั่วซั่วครับรวมกันเบิดในแต่ละคลิปโลดนะครับ ผมก็ ปลูกผักไว้ว่าหั่นก็บ่ได้ผลครับน้ำท่วม แม่นี่อายุสี่ปีครับ ลูกหนึ่งครับ ลูกสองในท้องครับ ลูกสอง พามาเบิ่งทางนี้ นะครับ ตั้งในอายุสองปีนิดๆครับ มะลินี่ แม่มะลินี่เอ้ยบ่แม่นครับไอ้โชคนี่โชคนี่อายุ หนึ่งปีกับบ่กี่มื้อแล้วครับเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมีนานะครับนี่ก็เดือนนี้ก็ยี่สิบเอ็ด เออเดือนนี้ก็เดือนมีนานะครับ กับปีหนึ่งก็บ่กี่มื้อนะครับ ผมไปพาไปเบิ่งแม่มะลิครับแม่นี่ผมล่อ ล่อมันขึ้นอยู่นะครับล่อ ล่อมันขึ้นอยู่เพิ่นครบสองปีนะครับ แม่นี่ แม่นี่เพิ่นครบสองปีเมื่อเดือน น่าจะเป็นเดือนกุมภานะครับสอง ปีเมื่อเดือนกุมกุมภา เป็นลูกของไทกี้นะครับไทกี้พอเป็น เอช เค ห้าสามหกนะครับแต่ก็โครงสร้างผมว่าโอเคนะครับโหนกเนิกเนื้อ แผ่นหลังหาง แผ่นหลังมันก็แบนดีอยู่นะครับผมก็ว่า มันก็ พัฒนามาได้ส่ำนี้ผมก็ว่าโอเคอยู่ครับส่วนหลังสำหรับร่างกายเพิ่นนะครับ มันก็อยากน้อยแน่อยู่ครับแม่เพิ่นก็น้อยเด้อครับเนี่ยแม่เพิ่นเป็นสีขาวล้วนน้อยแฮง นะครับ ก็เบิ่งโหนกเนิกมันก็ขึ้นดีสวยงามนะครับ ช่วงเป็น lumpy skin ก็เป็นโดน ขาหน้าซ้ายขาหลังซ้ายนะครับ ได้รีดน้องออกหมดแล้วครับเนี่ย ก็รอดมาได้ก็โอเคครับ รอเพิ่นขึ้นนะครับคิดว่าน่าสิบ่กี่เดือนเนี่ยครับเพิ่นน่าสิขึ้น ถ้าขึ้นก็ สิถามหมอนะครับ ว่ามีแยกเพศหยังไว้แหน่เนาะครับก็สิผสม บ่ฮู้ว่าสิเอา เอส เค ห้าสามหก บ่ฮู้ว่าสิเอาไอ้ เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งหรือสิเอา ซี วาย นะครับ เบิ่งก่อนครับถ้า ซี วาย เพิ่นก็ แม่ตัวนี้เพิ่นเป็นมีพื้นฐานขาวอยู่แล้วนะครับคันใส่บีกผมอยากมันแห้งสีด่างแห้งนะครับ ในใจผมก็อยากเอาสามหนึ่ง แต่ก็เบิ่งหมอก่อนครับว่าเพิ่นมีน้ำเชื้อตัวใดแหน่นะครับพอแยกเพศแยกเพศนี่สิเลือกหลายบ่ได้นะครับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มีหลาย เขาก็เอาตามที่เพิ่นมีนะครับแต่ขอให้มันเป็นเลือดลอยไปก่อนเพราะพัฒนาให้มันเป็น เอฟ สอง เอฟ สาม ไปก่อนนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ คันแม่นผมเฮ็ดไปนี่กลัวสิฮอด งัวเลือดลอยนี่โอ้ยบ่ต่ำสิบห้า สิบหกปีแล้วครับ ผมว่า แต่ความคาดหวังว่าก็สิอยากให้มันฮอดพุ่นละครับแต่กี่หลายก็ ไปใช้ให้มันฮอดจาก เอฟ สาม เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ สาม นี่ผมว่าผมน่าสิฮอดในบ่บ่บ่ดนนะครับ น่าสิบ่ฮอดในน่าสิฮอดในบ่ดนนี่นะครับ คิดว่า เอฟ สาม นี่ ประมาณจักสามปีกว่านี่น่าสิฮอดครับ เอฟ สาม <coughs> เพราะพวกนี้เป็น เอฟ หนึ่ง เบิดแล้วนะครับ นี่ก็รอผสมนะครับ ผมก็สิ ปิดคลิปไว้ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับอยู่ในงัวตัวนี้แหละครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับสวัสดีครับ